คนไข้ที่มองไม่เห็นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่กำเนิด หรือว่าได้รับการติดเชื้อเป็นต้อหินในระยะท้ายแล้วก็รวมถึงอุบัติเหตุต่อลูกตาด้วย คนไข้กลุ่มนี้นอกจากมองไม่เห็นแล้วก็จะมีอาการปวดตา น้ำตาไหล มีความทุกข์ทรมานอยู่ เรามีหน้าที่จะฟื้นฟูบริเวณนี้ของเขาให้ดูใกล้เคียงกับตาอีกข้างหนึ่งให้มากที่สุด เพื่อที่เขาจะได้มีความมั่นใจกลับเข้าสู่ในสังคมได้ ด้วยการใช้วัสดุที่เรียกว่าลูกตาเทียมหรือ orbital implant ชนิดที่มีรูพรุนกับชนิดที่ไม่มีรูพรุน ชนิดที่มีรูพรุนเนี่ยจะมีความนิยมมากกว่า แต่เนื่องจากมีราคาแพงก็ทำให้การเข้าถึงของคนไข้เข้าถึงได้น้อย ก็เลยเป็นที่มาที่เราอยากจะผลิตลูกตาเทียมชนิดมีรูพรุน จากการที่เราทราบว่าทาง MTech นะคะ โดยดร.จิตไมได้ทำผลิตลูกตาเทียมชนิดนี้ไว้แล้วนะคะ เราก็ได้มีความร่วมมือกันเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะคะ ระหว่างโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงกรมการแพทย์กับทาง MTech โดย สวทช. แล้วก็มีการเซ็น MOU ร่วมกันในตอนนั้น ลูกตาเทียมชนิดที่มีรูพรุนเนี่ยมีอยู่หลายชนิด แต่ชนิดที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นชนิดที่มีคุณสมบัติที่เด่นกว่าอีกชนิดหนึ่ง เนื่องจากว่าสามารถที่จะเย็บเข้าไปในตัวลูกตาเทียมโดยตรงได้เลย แล้วก็มีคุณสมบัติที่ผิวของเขาจะเรียบกว่า เพราะฉะนั้นโอกาสที่เวลาเราผ่าตัดฝังเข้าไปแล้วโผล่ออกมาเนี่ยก็น้อยกว่า เราก็เลยศึกษาเปรียบเทียบโดยการที่นำลูกตาเทียมชนิดที่นำเข้าจากต่างประเทศ โดยสารตั้งต้นเดียวกันก็คือโพลีเอทิลีนกับชนิดที่เราทำเองจาก MTech แล้วก็นำมาตัดเพื่อที่จะดูว่าเอามันเย็บได้จริงหรือเปล่า อันที่2ดูขนาดของรูพรุน เพราะการที่มันมีรูพรุนเนี่ยเพราะเราคิดว่าเชื่อว่าเส้นเลือดเมื่อฝังเข้าไปแล้วเนี่ยเส้นเลือดหรือว่าเนื้อเยื่อเกี่ยวพันเนี่ยจะเข้าไปในลูกตาเทียมนั้นตลอดชีวิต แล้วก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งในการที่จะยึดให้ลูกตาเทียมอยู่ภายในเบ้าตาได้ดียิ่งขึ้น เราก็ศึกษาในส่วนของความสามารถในการดูดซึมยาฆ่าเชื้อค่ะ ก่อนที่เราจะใส่เข้าไปในเบ้าเนี่ยเราก็จะให้ลูกตาเทียมเนี่ยไปแช่อยู่ในยาฆ่าเชื้อนะคะ ความสามารถในการดูดซับ ยาฆ่าเชื้อที่เยอะก็จะทำให้โอกาสในการติดเชื้อหลังจากผ่าตัดลดลงค่ะ ผลของการศึกษาในตอนนั้นทางด้านกายภาพนะคะ ก็พบว่าอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน บางอย่างของเราน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำ เมื่อเรามีความมั่นใจแล้วเราก็นำลูกตาเทียมนั้นมาศึกษาในคนนะคะ ซึ่งช่วงแรกก็เป็นการศึกษาเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ประสิทธิผลในระยะยาว เราได้ทำการศึกษาในคนไข้ที่มองไม่เห็นแล้ว แล้วก็ยินยอมที่จะเข้าร่วมโครงการวิจัยกับเราประมาณ 10 กว่าราย แล้วก็ติดตามคนไข้หลังจากที่ผ่าตัดฝังลูกตาเทียมไปแล้ว อยู่ในช่วงระยะประมาณ 2 ปีถึง 10 ปี ก็พบว่าเป็นที่น่าพอใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย หรือว่าผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากรายงานจากต่างประเทศ และก็ล่าสุดที่เพิ่งตีพิมพ์ไปก็คือเรามีการศึกษาเปรียบเทียบในกลุ่มคนไข้ 2 กลุ่ม ก็คือเป็นคนไข้เหมือนกัน มีความจำเป็นต้องเอาตาออกเหมือนกันนะคะ แต่เราแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มนึงประมาณ 50 ราย อีกกลุ่มนึงประมาณ 55 ราย ที่ผ่านข้อบ่งชี้เข้ามาในกลุ่มนี้ได้นะ หลังจากนั้นเราก็ใช้วิธีสุ่มนะคะ ให้คนไข้กลุ่มนึงเนี่ยรับลูกตาเทียมจากต่างประเทศ อีกกลุ่มนึงเป็นลูกตาเทียมที่เราผลิตขึ้นเองโดยสารตั้งต้นเดียวกันแต่คนละกระบวนการขึ้นรูป ผลก็พบว่าในเบื้องต้นมีความใกล้เคียงกัน ไม่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ จากผลการศึกษาทั้งหมดเราพอที่จะนำข้อมูลเพื่อไปขึ้นทะเบียนกับทางองค์การอาหารและยาหรืออย.ได้ เพื่อที่จะนำเข้าสู่กระบวนการทางพาณิชย์ต่อไปนะคะ ซึ่งน่าจะใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีหลังจากนี้แล้วค่ะ ถ้าเราสามารถที่จะผลิตลูกตาเทียมชนิดที่มีคุณภาพได้มาตรฐานระดับโลกในราคาที่เหมาะสม ก็อยากจะให้ลูกตาเทียมนี้เป็นลูกตาเทียมที่สามารถเข้าถึงได้นะคะในคนทุกระดับ โดยเฉพาะทุกๆกองทุน ถ้าเราสามารถเข้าไปในขึ้นทะเบียน แล้วให้คนไข้สามารถเบิกจ่ายได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์โดยตรงกับเขานะคะ แล้วก็เมื่อคนไข้สามารถเข้าถึงได้เนี่ยก็ย่อมเกิดผลดีต่อคุณภาพชีวิตของเขาเองนอกจากประเทศไทยแล้วเราก็ยังเล็งผลไปถึงต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะประเทศในเขตของอาเซียนด้วยนะคะ